จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการศึกษาทุกระดับทั่วประเทศ ทำให้สถานศึกษาเกือบทุกแห่งทั่วประเทศต้องปิดการเรียนการสอน และเกิดการปรับเปลี่ยนระบบการจัดการศึกษา ทำให้มีการปรับการเรียนการสอนในหลายรูปแบบ โดยทางโรงเรียนบ้านไร่พวยมิตรภาพที่ 18 ได้มีการจัดประชุมบุคลากรทุกสายชั้น เพื่อจัดทำแผนการดำเนินการจัดการเรียนการสอนช่วงปิดเรียน ตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดเลย โดยให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนที่บ้าน ครูประจำชั้นจะทำการแจกใบความรู้และใบงานทุกวิชา พร้อมชี้แจงรายละเอียดให้นักเรียนทราบ และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้ทำการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยครูประจำวิชาจะสร้างห้องใน Google Classroom และได้ให้นักเรียนทำการศึกษาด้วยตนเอง พร้อมทั้งทำแบบทดสอบต่อไป ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านไร่พวยมิตรภาพที่ 18 ได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 อย่างเคร่งครัด